ไม่ต้องแล้ว นี่เหรอที่นี่มีคาเฟ่อเมซอนเนี่ย
อ๋อเขาให้วางเหรียญ
อันหนึ่ง
ห้ากระบวย
ครับ อืม อืม
หรือเราจะเก็บเป็นเก่าก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับผม ถ้ายังใหม่ก็ได้ครับ
ตรงนั้นแหละ
ครับเดี๋ยวเรื่อยๆก่อน ซื้อหวยหน่อยครับ
สาธุครับ
เขียนชื่อใบแดง
ทั้ง
เขียนชื่อสองคนได้ไหม
ได้
20อ๋อ
เอาน้องวางตรงนั้นเหรออ๋อเดี๋ยวยก ถวาย เราเลขอะไรแล้วเมื่อกี้
เลขสอง
สาม
สาม
ตรงกลางของบ้านร้อน วันนี้มันมีของ มาร้อน
กิน
แค่นั้นครับผม150 บาท
เจ็บไปไหน ไม่กินหรอก
มันจะอันนี้เก็บไว้ก่อน ห้ามมาตัว
อืม หกนู่น
ใส่ด้วยกัน ตัว
ของ
พูดถึงตั้งคนละอันเลยเหรอ
ที่จริงเอาสองอัน
ก็นั่นแหละก็นั่นไม่รู้ ตัวก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเสริมของ บุคคล
นะ ปัดนี่ใช่ เหรอ ไม่รู้เขาชี้ไหม หมุนนี่ก่อน
หืม
หมุน
หมดแล้ว
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ยังไงต่อ
อ่ะ หึ
เฮ้ยหน้าเนี้ยจุดที่ไหน
ไม่รู้แล้วไอ้ที่ปิดทองไม่เห็นมีของตัวเอง
ไม่มี
ก็น่าจะไม่มีมั้ง
ไม่แล้วที่จุดนี่เขาจุด
จุดหน้านู่น ตอนแรกเขาก็จุดแล้วไม่ใช่เหรอที่จริงเขาต้องจุดกันที่นู่นก่อน ไม่มีใครจุดเลยเขาจุดกันเต็ม
ไปจุดขอเลข อันนี้มันแค่เสียงโชคแค่ อ๋อเนี่ยเหรอ
มีที่วางของที่
ค่ะ เราต้องรอดูเอ้าไม่หันเลขมาทางนี้อ่ะ
มันอยู่เครื่องเก่า มันจะมาสอนเขาเข้าเข้าใจวันนี้วันนี้ เดี๋ยวนี้ไปมันจะไป
เข้า
เป็นคนไทย
ของเรามันออกไปแล้วนี่
ป้านอนป้านอน
ใช่
16